สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกกูเบิร์ดทุกคนเบิร์ดทุกมองทุกบอลนะพี่น้องมาพบกับเฮาคือเก่าบ่าวอุ้ย Channel เปิดภาพมาก็ เห็นกินข้าวมาพี่น้องกินข้าวนำกันกินข้าวยามเช้า อยู่ในโกดังคือเก่าพี่น้องเอ้ยกินข้าวสองคน
เราดังปะ
สองคน ในโกดัง <laughs> มาพี่น้องเห็นพวกเพิ่นเห็ดของนี่ อ๋อ ปิ้งหมูพี่น้องเอ้ย จามมันจามหมูมันมันปิ้ง นี่ทรงใหม่พี่น้องเอ้ย มามามา แซ่บๆเลยแล้วก็ อืมต้ม คอเป็ดพี่น้องเอ้ยอะไรบ่คอเป็ดคอไก่ มาพี่น้องมา เอาเด้อ ข้าวเหนียวเอาพี่น้องเต็มติบมาพี่น้อง เอฟ ซี บัดตุกูบัดตุกคนอะไรบัดตุมงตะบอลพี่น้อง ติดเข่าก็เสียวลงทางล่าง มันเกะกะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ นะ อันนี้มาทับทิมเหมือน
แก้วมังกร
เออแก้วมังกรก็ บ่ผิดพี่น้องแก้วมังกรมาเลย มามาจิ้วเข่า ก็เลยว่าผิดว่าถูกพี่น้องเลย เอาคนหัวเราะหัวเราะ นะพี่น้อง อืม เมือง
อ่ะ
หมูแกะ
ไม่กินตอนเย็น
มัน ร้อนนะ
ผัดหมู
ไม่ได้
น้ำตกหมู
บ่ อืม ข้าวเหนียวพี่น้องซื้อมา ห่อห้าบาทอันละห้าห่อสิบบาท พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวคุณกินข้าวกล่องมา
มันเย็นแต่ว่ามันเหนียว
บ่
อืมเหนียวกว่า
อืมนั่นเขา อยากเขาแห้ง ใช่ นั่งกับพี่น้องแห้งเขา อยากเขาแห้ง
เพราะว่ามันเจ้า เอามาลงมาให้ ลืมไปกรอบไม่ได้มันกรอบ
มื้อเช้าอย่างฝนตกอย่างเลย
มันคือว่าอยากมาหาไปอุ
หึ
นม
เนี่ย
นม
โอ้ยยังบ่หลาย
เอ้ยนี่ยังจะแบบมันแล้ว
อืมมันโค้งมัน โค้งมันโพ้นแบบ มันขามัน
ปลาเนี่ย เห็ดอะไรปะเห็ด เปรี้ยวๆเนาะ มันแบบมันไม่รสถัง
ที่เหลือกระโตกพี่น้องครับ โต๊ะบ่ใหญ่เรือโต๊ะบ่ มาพิษมาถึงเป็นเรือโต๊ะ โต๊ะบ่ใหญ่
ปลาดุกป่ะ
มันก็ ตาจริง อืม ตีนไก่พี่น้อง อืม
ปลาจะจะดันเอามาต้มแล้วนะบ่
อืมตายแล้ว หมูตกของเจ้าคือสิบ่เอื้อนเนาะ บ่ให้ยังแดดออก ตกแห้งเลยได้พี่น้องเอ้ยเช้านี่ฝน นอนมันเอื้อน นอนแดดหน่อยขึ้น
ถ้าเขาเอาเละปกติ
ว่า
ลายลง ไล่สด
โอ้ย ตีนหลุด กินไก่อยู่หลุดมือ มันหมดตาย มันจะคล้องมันมันยังไง ไก่กับมันหมูกับมัน น่าจะเป็นหมูแหละ มันจะเป็นหมูเป็นไก่ ติดปลาก่อนพี่น้อง พริกปลาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหมออิ่มได้ ใช้พริกปลายังปลาใหม่
คือหมดกล่อง
โอ้เก่งเนาะ กินข้าวเบิดกล่องหนึ่งพี่น้อง <laughs> ข้าวโพดนะ ด้วยในติ๊บติ๊บอีก ทุกในติ๊บต่อ อืมเอาแม่นเด้อ
เอาไปให้ยาย
มึงจุกให้แล้วติ
อืม
<laughs>
เราบอกเอาแล้วเขา เราจะมาถวายพระเราก็กิน
กินเบิดเลยนะ
อืม
มันจะมี มันจะมีกินอ่ะ
เอามา กินให้หมด
มันอุ่นนะ
กินเงินหมดก่อไก่ ถ้าบอกให้ต้มได้ ไปมาต้มจนหมด เป็นคอยมันก็ต้มหมดซับ
มันต้มเบิด มาถิ่มที่ชื่อ
มันสิเน่าทิ้งซื่อๆแต่
อืม
อืมเก่งค่ะเป็นเป็นตะหนัง
อืม เออ
อย่าละ
น้ำกินไหม
กินแล้วไปนะ เอาละ
น้ำเย็นจัง
กินได้
ข้าวปุ้นก็เก็บไปเลยพี่น้องอิ่มเลย มื้อแลงกินตอนแลงคือเก่าพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องขอตัวจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง กดติดตามแหน่ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดี